สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Soul เราคือเพื่อนกัน ก็มาต่อกันนะครับสำหรับ ไกด์ในการเก็บ Platinum Trophy ของเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ เป็นตอนที่ สามสิบหก แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรอบ เอ็น จี Plus นะครับ จากตอนที่แล้วเราเพิ่งจะปราบเกนจิโร่นะครับ
ようやく、れ、
お主。
あす、
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบุญกันครับ
私、いしゆ、あ、
あ。
เราจะไปวัดกัน
すあ、あなく。
ก็ คุยกับ
あなたく。
เอมะแล้วก็องค์ชายนะครับ เดี๋ยวต้องไปคุยกับเสด็จปู่อิชินต่อ เราได้ความทรงจำจากสงครามของเกนิจิโร่มาจากตอนที่แล้วก็ เอามาอัพซะเลย หืม อ๋อกดผิด พัฒนากำลังโจมตี โอเค ฟันแรงขึ้นอีกนิดนึง คุยกับองค์ชายนิดนึงครับ
お迎え
うむ、
まし。
おかわがその
はい。
まとだふひわお
父てできみす。
にはえおふしお
บันทึกเลือกการตัดสายเลือดมังกร
このああしおとは
พวกเนื้อเรื่องอะไรในส่วนที่ไม่จำเป็นก็ผมจะข้ามๆแล้วนะครับมินิบอส
狼よとある
บางตัวที่ไม่ต้องสู้ก็อาจจะไม่สู้นะครับ
狼よとある
この
かつはみこの航路
そ
なみす
つま
おそお
ตอนนี้เหลือแค่ถ้วยบอสครบนะครับก่อนบอสครบก็คือเหลือบอส ปูอิชินนะครับตัวตัวเดียวแล้วนะครับที่ยังขาดอยู่ แล้วก็
この私
ถ้วย skill ครบแล้วก็ถ้วยแขนกลครบนะครับซึ่งก็ต้อง
あの狼
ตามเก็บไพฑูรย์ต้นกำเนิด จะเปิดหน้าต่างเองก็ไม่ได้นะต้อง
一心様ただ
はい。
屋根忍びあこちら。
รอ องค์ชายบอกก่อน ว่าหน้าต่างเปิดได้ เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยน ชุด ดูบ้างเล่นๆนะครับจบรอบแรกไอ้แพทใหม่แล้วได้ชุดด้วยนะครับได้ชุด นินจาโบราณของอาชินะ
みこそうさほ
ชวนกินเหล้าอีกแล้วปู่
おちよるしなあのめぐそし
みそ
自身は
ดาบไร้คาด
そう
เราทำตามปู่ก่อน
不思議
た
ปู่บอกให้ไปเอา
ただ
ดาบไร้คาดที่วัด
た
あ
เซปุจิ ปู่ไม่ได้บอกให้ไปเอาหรอก ปู่บอกว่าอยู่ เลี้ยงเหล้าปู่ซะหน่อยนะครับ เอาเหล้าแพงเลยดีกว่า สาเกอาชินะ
さ
ああ、どれ。勝ち戦の時はこうして飲んだものよ。
ใครอยากรู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติมก็เลี้ยงเหล้า
芦名衆の皆でな。
เอ็นบีซี นะครับ ที่เลี้ยงได้ก็จะมีปู่นะครับ
国取り戦
มีเอมะ แล้วก็มี
足なし。
อาจารย์โชโจ
<laughs> 国
เนี่ยแกก็จะเล่านู่นนี่นั่นให้ฟังนะครับ
取りか。
พอเราเลี้ยงเหล้าแก
取られ
それ
も我に当然ず皆うまいさ。
だ。
あ日のもとひとたびだが。行くかま
いく
せ。
หากลังเลก็จะพ่ายแพ้ ห้องข้างล่างก็ไม่ต้องไปแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรจะวิ่งมาทำไม ผมใช้ไอละ
も
い
はふそせん
なはどうやらみ
て
ดอกไม้
花
ま
これは
たけこのどうなあの谷白はやことまとも。
巫女様、これ。
そのす平田でのこ
うん。
すまぬ、せっかく城下にエマ殿も狼よ。
อะไร
わかりました。あれでら。
そういえばそこに一心さんどうし。
ศาลป้อมปืน ก็ตอนนี้มีสองทางเลือกให้ไปคือวัด กับ
いし
หุบนรก
で、
そげおあな当然あれしらが
そ、ひ、
くるしてそう
と、い。
わいつくす。
ก็เดี๋ยวผมจะไปวัดก่อนนะครับ มันเล่นน้ำเต้ามันหมดไปแล้วเนี่ย ใช่ใช่เราได้ถ้วยมันเล่นน้ำ
一つ
な、
เต้าไปแล้ว
な、いえ。
ああぶおや
ああ、仏。
うんならほ。
กระดิ่งกลับไปในอดีต ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ รอบนี้ เอ่อ จะไปวัดล้างกันก่อนครับ ไปเอาดาบไร้คาดก่อน ก็จะเป็นการเล่นลุยในเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ จนจบอสุรา เพราะว่าเนื้อเรื่องอื่นๆเราก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ ในรอบรอบที่แล้ว เราก็เอาฉากจบมาแล้วสามแบบ เอาไปสะกดจิตทำไมเนี่ย อืม โอ้โห โดนหุ่นเชิดแทง ไม่ยุ่งกับมันละ อยากทำอะไรทำไปเลย รีบไปดีกว่า โอ้โห หมามา หมดยัง เกือบตาย โอเค ไปแล้ว ตรงไหนไม่จำเป็นต้องสู้ผมก็จะข้ามข้ามแล้วนะครับ Sekiro นี่เป็น เกมเดียวที่ไม่มีปุ่มเหยียบตรงกลางลิฟต์ ต้อง ดึงลอกเอา quest โคทาโร่ก็อาจจะไม่ต้องทำแล้วนะครับ รอบนี้
御人。そこの御人。
นี่บอสในวัดล้างผมก็จะไม่สู้อะไรแล้วนะครับ อาจจะเก็บของที่มันตกอยู่ผ่านๆนิดหน่อยนะครับ แต่หลักๆก็จะลุยอย่างเดียวละ โอ้แต่ลูกกรจะมาเก็บทำไมเนี่ย นี่พระไม่เห็นเลยเหรอ สวัสดีหลวงพ่อ อันนี้คืออะไรอะ อาหารทิพย์ เก็บ โอ้โหแผ่นกระเบื้อง ไม่มี ไม่ควรค่าแก่กัน ผมรอดมาได้ยังไง จะรีบไปแล้ว กดปุ่ม X กับ O สลับกันตลอดเลย เพราะว่าสลับไปเล่น Demon Soul ซะเยอะ เกล็ดปลาเรามีเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ อ่า ซื้อ ไพฑูรย์ต้นกำเนิดนะครับ ทำไมมันไม่เหลือเลยเนี่ยเกล็ดปลา เดี๋ยวค่อยเก็บเอาก็ได้ครับ ลงมา คุณหนู ตกตก ไอ้พวก เอ่อ กังหันสีขาวสีขาวแดงก็จะไม่ไปเอาแล้วนะครับ ใช้ขวาน สับพ่อของโรเบิร์ต อืม กดผิด บัฟซะหน่อย บัฟที่มีนี่แหละ จะได้จบไวๆครับ
我が息子のため、その刀、置いていけ。愚かなり。
ตกไหมเนี่ย ไม่ตกอีกครับ
灰原殿、には通じぬ。なぜそれを返さぬか。
ตก ไม่ตกอีก โอ้โหนึกว่าไม่ตก หายไปประตูหมอก รู้สึกว่าจะไม่มีเกล็ดปลาเหลือเลยครับ เดี๋ยวต้องเก็บไว้บ้าง เพราะว่าต้องใช้ซื้อไพฑูรย์ต้นกำเนิด ทำไมกระโดดสเตลปลาคาร์ฟไม่ได้ก็ไม่รู้ นี่มาเพื่อฆ่าปลาคาร์ฟรอตัวมันเกิดครับ ไหนแล้วอีกตัว มาแล้ว นี่เราไม่มีเกล็ดปลาคาร์ฟเหลือจากรอบที่แล้วเลยจริงๆเหรอเนี่ยนี่ไงเหลือตั้งสิบหกอัน ผมดูผิดช่อง ผมมาทางไหนเนี่ย อืม ไว้ขึ้นทางนู้นก็ได้ อืมอืมอืม มันไปทางนู้นได้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง เราจะใช้ ลูกกวาดกินเกสึช่วยนะครับ ไหนวะ ไม่เห็นจริงเหรอ หลวงพี่ เวลาเปิดประตูแล้วเป็นอมตะครับ ไปเลย เอา หายไปไหนอะ ไอ้พวกนี้ก็ตามมาอีก นี่มาตายกับพวกลิงมาลิงผวา เริ่มใหม่ครับ กดสั่นกระดิ่งใหม่ เอาดาวกระจายไว้เพื่อพวก ลิงผวามัน ก่อกวนครับ เรียบร้อย สวัสดีครับองค์หญิง
何故ぬ
あ。
ぬす。
ぬこ。
โอเคครับ ก็ได้ ดาบไร้คาดมาแล้วนะครับ ก็ คงจะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็เป็นตอนสั้นๆลุยวัด มาเอาดาบไร้คาดนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปก็จะไปลุย หมู่บ้านมิบุหุบนรกพวกนี้นะครับ เพื่อเอา ของที่ต้องใช้ในการทำ พวกกลิ่นหอมนะครับ ของสุคนธรส ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ เดี๋ยวจะรีบ เล่นรีบจบรีบแพลตกันนะครับ สวัสดีครับ